รู้ไว้ใช่ว่า อาชีพโสเภณี ดีสำหรับใครกันแน่ สวัสดีค่ะ รู้ไว้ใช่ว่าคลิปนี้จะขอนำเสนอเนื้อหาและเรื่องราวที่เกี่ยวกับอาชีพโสเภณีกันสักหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการเรียกร้องให้มีการจดทะเบียนโสเภณีให้ถูกต้องตามกฎหมาย ท่านทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยก็เคยออกกฎหมายจดทะเบียนโสเภณีมาแล้วเมื่อในอดีตเหมือนกับหลายๆประเทศ และประเทศเหล่านั้นก็ได้มีการยกเลิกกฎหมายฉบับนั้นไปแล้ว รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนะคะ ที่ได้มีการยกเลิกไปแล้วเช่นเดียวกันเมื่อประมาณ หกสิบสาม ปีที่ผ่านมา จะว่าไปแล้วนะคะ ปัญหาทั้งหลายที่มันเกี่ยวข้องแล้วก็ส่งผลกระทบโดยตรงกับผู้หญิงเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลย หนึ่งในนั้นก็คือปัญหาเรื่องโสเภณี ซึ่งมันมีความละเอียดอ่อนและยากที่จะหาแนวทางแก้ไขที่เป็นจุดร่วมในการเห็นพ้องต้องกันของผู้คนในสังคม ที่มีความหลากหลายทางพหุวัฒนธรรม เนื่องจากมันเป็นปัญหาที่มองได้หลายมิติ เช่น คนที่มองในมุมของศีลธรรมก็จะบอกว่าอาชีพโสเภณีเนี่ยไม่ควรส่งเสริมให้มี เพราะว่ามันขัดต่อหลักศีลธรรม และที่สำคัญส่งผลกระทบในเชิงสังคม โดยเฉพาะในระดับครอบครัวที่อาจจะเกิดการขัดแย้ง มีการทะเลาะวิวาทกันระหว่างสามีภรรยามีการนอกใจ มีการทำร้ายร่างกาย ทอดทิ้งลูกเมีย โดยไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น และถ้ามองในระดับชุมชนก็อาจจะทำให้หลายๆชุมชนกลายเป็นแหล่งมั่วสุมเรื่องของการพนัน เรื่องของยาเสพติด เรื่องของโสเภณี ทำให้เกิดมลภาวะทางเสียง การจราจรติดขัด และกลายเป็นชุมชนแออัด เป็นแหล่งมั่วสุมของมิจฉาชีพ และก่ออาชญากรรม เช่นการลักเล็กขโมยน้อย การเลียนแบบของเด็กๆและเยาวชนที่อยู่ในชุมชนนั้นๆ จนกลายเป็นปัญหาของสังคมที่ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ ถ้ามองในมุมเศรษฐกิจก็จะบอกว่าอาชีพโสเภณีเนี่ยมันทำให้เกิดการกระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยว มีคนมาใช้บริการ สามารถที่จะจัดเก็บรายได้ให้กับรัฐได้อย่างมากมายมหาศาล รวมถึงเจ้าของกิจการนั้นๆด้วย ฉะนั้นแล้วก็ควรที่จะทำให้อาชีพโสเภณีเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายโดยการตีตราจดทะเบียนโสเภณีเสียเลย ก็มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าการจดทะเบียนโสเภณีเนี้ยมันเป็นแค่การทำให้ยอมรับว่ามันถูกต้องตามระบบเท่านั้น แต่คนที่ได้ประโยชน์จากการทำให้อาชีพนี้ถูกกฎหมายจริงๆ ใช่ผู้หญิงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็นคำถามที่ชวนให้คิดกันต่อไปนะคะ อาชีพนี้นอกจากจะกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วหลายคนมองว่าหากมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายก็จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของการข่มขืนได้ เพราะว่าผู้ชายก็จะไปซื้อบริการ แต่ถ้าเราคิดในทางกลับกัน ผู้ชายที่ไม่มีเงินจะไปซื้อบริการ แต่เขามีความต้องการทางเพศ ท่านคิดว่าเขาจะไปลงที่ใคร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นคำถามนะคะว่า อาชีพโสเภณีที่ถูกกฎหมายเนี่ย มันจะทำให้ปัญหาการข่มขืนลดลงได้อย่างถาวรจริงหรือไม่ และถ้ามองในแง่ของสิทธิแน่นอนค่ะผู้หญิงทุกคนมีสิทธิ์ในเนื้อตัวร่างกายของตัวเองอยู่แล้ว เรามีสิทธิ์ที่จะขายหรือไม่ขายก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเรา ซึ่งอันนี้ไม่มีใครสามารถที่จะไปบังคับเราได้ นี่แหละค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันหาจุดเห็นพ้องต้องกันร่วมกันเนี่ยมันยากมาก เพราะว่ามันไม่สามารถมองได้ในแง่เศรษฐกิจอย่างเดียว หรือมองแค่ในแง่ของสิทธิเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ จึงอยากจะหยิบยกเรื่องราวของโสเภณีไทยเมื่อครั้งในอดีต เพื่อเป็นบทเรียนให้ทุกคนได้ศึกษาเรียนรู้ให้กับผู้หญิงในยุคปัจจุบัน ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกเส้นทางนี้ ถึงแม้ว่าวันหนึ่งมันจะกลายเป็นอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมาย ว่าสุดท้ายแล้วบั้นปลายชีวิตของผู้หญิง จะสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาวได้จริงหรือไม่ หรือว่าเป็นได้เพียงแค่เฝ้ารอคอยใครสักคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็อยากจะฝากให้สาวๆลองไปคิดดูนะคะ ไม่ว่าคนที่กำลังทำอาชีพนี้อยู่ หรือว่าคนที่กำลังตัดสินใจจะเดินเข้ามาในวงการนี้ แล้วอย่าลืมติดตามรู้ไว้ใช่ว่าในตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ